ทศบาล 3 ท้ายบ้านใหม่ จัดโครงการบานบุรีเกม ประจำปีการศึกษา 2568 ที่ลานอเนกประสงค์ โรงเรียนเทศบาล 3 ท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายเอกลักษณ์ ศรีชมพันธ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลบางปู เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบานบุรีเกม ประจำปีการศึกษา 2568 โดยมีนางสาวอภิญญา อิ่นแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 บางปู รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ท้ายบ้านใหม่ ในนามของคณะกรรมการจัดงาน กล่าวรายงานพร้อมด้วยนางเมตนาการ ทองสิริ ผู้อำนวยการกองการศึกษา เทศบาลตำบลบางปู ผู้ใหญ่ณัฐนุช แจ้งสุทธิมน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลท้ายบ้านใหม่ ตลอดจนผู้ปกครอง คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนเทศบาล 3 ท้ายบ้านใหม่ เข้าร่วมโครงการ สำหรับโครงการบานบุรีเกม ประจำปีการศึกษา 2568 ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้เข้าร่วมกิจกรรมการเล่นกีฬาที่หลากหลายประเภท ทำให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เกิดความสนุกสนานสามัคคีในหมู่คณะ มีน้ำใจนักกีฬา และเคารพกติ